ลมมาลมมาบ่าวเล็กไปเก็บลังไว้ บ่อยากให้เปียกนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้ถ้าขาย เปียกแล้วก็ เฮาก็สิตากโดน มาแท้มาแท้ ก่อนอื่นก็สิได้ไปเบิ่งผักไอ้ผักก็ไปเบิ่งของอยู่หลังบ้านมีหยังแหน่ ว่าน่าจะบ่มีหยังเนาะค่ะ วันนี้ไม่มีอะไร นางตู่ขาดไม่ได้นะคะ นางตู่ของเรา มันสิปรุงเฮาค่อยสิใส่
พี่นานะเอาไว้ให้จักถ้วยในเด้อมาแซ่บๆนำกันนะครับ พี่นานะ
เอาถ้วยใหญ่ๆมาเลยจ้ะ
ขอบคุณครับมาส่งกำลังใจทุกมือทุกวันเลย
เตรียมข้าวไว้นำ
มื้อนี้บ่าวเล็กก็ได้ อ่อมกระดูกอ่อนหมูนะครับผม ใส่ผักหนึ่งสวนนะครับ หมู1 กิโลผักหนึ่งสวน มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
หุงข้าวลัดเลยเด้อจ้ะ วันนี้เข้าบ้าน
อันนี้ถ่านเราก็จะพอดีนะครับผม ไม่ต้องเติมแล้วถ่าน พอดีเลย
เข้าบ้านบ่าวเล็กเบิด หุงข้าวลัดไปเลยเด้อ เอาถ้วยใหญ่ๆมาสาวเอิงจะตักให้ ซีมวังหันหวานจ่วยโลดผักสดๆ โอ้ ผักปลูกเองกับผักตลาดผิดกันเด้อพุ่นนะ ย่อ
มีฮอดหญ้าบ่
มีฮอดหญ้า ใบอึใส่ไปหรือยัง น่าจะยังนะ
สุดยอดเลยครับ โอ้ คือเป็นตาแซ่บคักแท้ ฮ้อนๆ นะครับผม ฮ้อนๆ โอ้ย คักๆๆ เลยครับ หมอควันนะครับผม อ่อมนะครับ เมนูอ่อม สิมียอดอึ ดอกหอมนะครับผม แล้วก็มีผักชีลาวนะครับ
ผักกระจ้อน
ผักกระจ้อน ผักเครื่องสวนนะครับ หมู 1 กิโล ตามสูตรเมนูประหยัดช่องเฮานะครับผม
คือมีแต่หวานจ่วยไปโลด มันสิเติมน้ำปลาแดกอีกบ่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วเองเมื่อคืน
ขอบคุณพวงมาลัยออนไลน์ครับผม สวัสดี 100 ท่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพวงมาลัยออนไลน์จากน้องชาย